ร้านที่สามก็18คิวก็สิให้ข้อยท่าเอาพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
18คิว
เออ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ เมื่อวานข่อยว่าให้เจ้าไปซื้อตู้เย็นรุ่นใหญ่ๆเมื่อวานนี่เอาใหญ่ที่สุดมาตู้เย็นเฮือนเฮามันน้อยแล้วเด้เดี๋ยวนี้มันบ่พอใช้อากาศร้อน
ไปเบิ่งแล้ว
ไปเบิ่งแล้วเขาว่าจั่งใด
ไปร้านไหนร้านไหนก็คือกันเบิดแหมข้อยก็หนีออกมาตั่วเนาะ
เอ้าคือว่าคือกันเบิดจั่งซั้น
ก็คือกันเบิดข้อยไปถามว่าเอาใหญ่ๆมันก็บอกว่า18คิวร้านที่สองก็18คิว ร้านที่สามก็18คิวก็สิให้ข้อยท่าเอาพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
18คิว
เออ มันก็สิโดนข้อยก็บ่ท่าเนาะ ไปถามสองสามร้านเขาก็บ่ว่าเขาก็แม่นแต่18คิว18คิวอยู่หั่น บอกว่าเอาใหญ่ๆ
ร้านใดก็18คิวเบิดพู้นบ่
แม่น
โอ้
ข้อยก็สิได้ท่าโดนแหมข้อยก็บ่ท่าแล้วเนาะข้อยก็สิมีแนวเฮ็ดแนวอื่นอยู่แหม ไปซื้อของอยู่เนาะ
<laughs> ผัวข่อยก็ได้เนาะจั่งแม่นซื่อ เลยบ่ได้ตู้เย็น
มื้ออื่นก็สิเข้าไปอีก ไปถามเบิ่งอีกคือเก่านั่นแหละ
<laughs> เฮ้ยจั่งแม่นซื่อ เลยบ่ได้ใช้ตู้เย็น18คิวใหญ่ที่สุด